สวัสดีค่ะ วันนี้วันมหาจักรีนะคะ พี่จินดาก็ จัดพิธีบวงสรวงนะ สร้างบุญสร้างกุศลนิมนต์พระสวดถวายสังฆทาน มหาสังฆทานนะคะ อันนี้บ้านคุณแม่แตงค่ะ เปิดบ้านทำบุญนะคะ ทำบุญถวายนะคะ ทำบุญถวายเสด็จพ่อพระปิยมหาราช วีรกษัตริย์ไทย วีรบุรุษ วีรสตรีฐานแก้วกล้า ผู้สร้างชาติกู้ชาติ รักษาชาติ รักษาพุทธศาสนาทุกพระองค์ ทุกยุคทุกสมัยจ้า อำนาจบุญพลานิสงส์นี้นะคะ ก็ขอให้พระองค์ท่านโปรดเมตตาคุ้มครองรักษาลูกหลานทุกๆ คนที่เกิดในชวด ฉลู ขาล เถาะ มะโรง มะเส็ง มะเมีย มะแม วอก ระกา จอ กุน ทุกๆ คนนะคะ ผู้ที่เกิดอาทิตย์ จันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์นะคะ พระเกตุ พระราหู เอาเลยค่ะ ขอให้มีความสุขความเจริญทุกๆ คน อายุมั่นขวัญยืนทุกๆ คนนะคะ ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยปราศจาก สวัสดีค่ะ วันนี้วันมหาจักรีนะคะ พี่จินดาก็ จัดพิธีบวงสรวงนะ สร้างบุญสร้างกุศลนิมนต์พระสวดถวายสังฆทาน มหาสังฆทานนะคะ อันนี้บ้านคุณแม่แตงค่ะ เปิดบ้านทำบุญนะคะ ทำบุญถวายนะคะ ทำบุญถวายเสด็จพ่อพระปิยมหาราช วีรกษัตริย์ไทย วีรบุรุษ วีรสตรีฐานแก้วกล้า ผู้สร้างชาติกู้ชาติ รักษาชาติ รักษาพุทธศาสนาทุกพระองค์ ทุกยุคทุกสมัยจ้า อำนาจบุญพลานิสงส์นี้นะคะ ก็ขอให้พระองค์ท่านโปรดเมตตาคุ้มครองรักษาลูกหลานทุกๆ คนที่เกิดในชวด ฉลู ขาล เถาะ มะโรง มะเส็ง มะเมีย มะแม วอก ระกา จอ กุน ทุกๆ คนนะคะ ผู้ที่เกิดอาทิตย์ จันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์นะคะ พระเกตุ พระราหู เอาเลยค่ะ ขอให้มีความสุขความเจริญทุกๆ คน อายุมั่นขวัญยืนทุกๆ คนนะคะ ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยปราศจาก สวัสดีค่ะ พี่จินดาค่ะ ได้พาคนสร้างโบสถ์ร่วมญาติ โบสถ์พระศรีอริยเมตไตรย โบสถ์รัชกาลที่ 10 ค่ะ นี่ค่ะ ทอดถวายไว้ในแผ่นดิน เพื่อสร้างขึ้นตามพระบัญชาขององค์สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหา